สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์สำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปนี้ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม คลิปนี้นะคะ จะตัดเวลาตั้งแต่ สิบหก สิบหก มิถุนายน จนถึง สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดในลัคนา ลัคนาราศีเมถุนก็ดูคลิปนี้ได้ค่ะ ก็คลิปนี้จะใช้ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวง ท่านใดที่ต้องการดูดวงย้อนหลังนะคะ ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีในเดือนกรกฎาคมนี้ ให้กดดูที่ใต้คลิป หรือไม่ให้ไปที่หน้าช่องหลัก หน้าช่องหลักชื่อช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ แล้วเลื่อนไปที่ playlist playlist แล้วก็กดไปที่ playlist แล้วก็ไล่ดูย้อนหลังได้ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบละเอียด ท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบละเอียด ให้ ไลน์มาเท่านั้นค่ะ ท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ ให้แอดไลน์มา วันนี้เราก็จะใช้ไพ่ออราเคิลแล้วก็ไพ่ทาโร่ต่างประเทศในการเปิดทำนายดวงนะคะ เอ่อ ไพ่ขึ้นเกี่ยวกับอาชีพพวก ทำการเกษตร ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรด้วยนะ มันก็มีอุปสรรคเหมือนกัน แต่ท่านสามารถที่จะ เอาชนะได้ แปลกนะ เหมือนกับว่า คือคุณน่ะไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเงินเท่าไหร่อะ สิ่งที่คุณซีเรียสคือ คุณซีเรียสเรื่องความรัก คุณกำลังคิดถึงการสร้างครอบครัว การแต่งงาน ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณมีความคิดตัวคุณน่ะ ตัวคุณน่ะกำลังมีความคิดเกี่ยวกับการสร้างครอบครัว การแต่งงาน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินก้อนโต เป็นช่วงที่คุณน่ะมีความคิดแบบ ฉันไม่อยาก อยู่เป็นโสด ฉันอยากมีแฟน อยากแต่งงาน อยากมีลูก เป็นอารมณ์แบบประมาณว่า คือไม่อยากอยู่โดดเดี่ยว ไม่อยากอยู่โดดเดี่ยวอ่ะ คืออยากแต่งงาน อยากมีลูก อยากสร้างครอบครัว นี่คือความคิดของคุณนะ คือไม่อยากอยู่โดดเดี่ยว อยากแต่งงาน อยากมีลูก อยากสร้างครอบครัว คุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนนะ ก็คือว่าในเดือน สิงหาคมนี้ คุณควรประหยัดการใช้เงิน เนื่องจากรายได้ของท่านน่ะ มันไม่มั่นคง สิ่งที่ท่านปรารถนาเนี่ย มันจะสมหวังแค่ครึ่งหนึ่ง ในงานที่คุณทำเนี่ย ถ้าคุณสามารถขยายขอบเขตของคนรู้จักให้กว้างออกไปเนี่ย คุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย จะได้นัดเจอเพื่อนเก่า มีดวงจะได้นัดเจอเพื่อนเก่า เป็นการเดินทางที่สนุกสนาน จะได้นัดเจอเพื่อนเก่า มีการกินเหล้า มีการแบบสังสรรค์กัน เป็นช่วงที่มีโชคดี มีลาภปาก จะได้ทานอาหารอร่อย นะคะ ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยจะมีลาภปากได้ทานอาหารอร่อย ความปรารถนาของท่านจะเป็นจริง การเงินของท่านเนี่ยจะมั่นคงมากขึ้น ในด้านความรักเนี่ยคุณอาจจะคาดหวังกับคนรักมากเกินไป คุณมีแววหมกมุ่น คุณมีแววหมกมุ่นที่จะสร้างความใกล้ชิดกับอีกฝ่าย ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็ดูเหมือนเขาก็ไม่แน่ใจกับคุณเท่าไหร่ มันเป็นจังหวะที่ว่าคุณน่ะอยากจะคืนดีกับคนรักเก่า ชาวราศีเมถุนในช่วงเดือนสิง สิงหาเนี่ย มันเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะอยากจะคืนดีกับแฟนเก่า แต่มันมีอุปสรรค มีคนคอยกีดขวาง มีปัญหา มันมีความเข้าใจผิด มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นไปตามแรงกรรม คนเราอ่ะ การที่คนเราได้รู้จักกันน่ะ มันก็เป็นไปด้วยแรงบุญแรงกรรมนะ การที่มนุษย์เราอ่ะได้รู้จักกันน่ะ มันก็เป็นไปตามแรงบุญแรงกรรมอะค่ะ มาดูกันต่อนะคะ โอ้ จะเกี่ยวกับโรงพยาบาลการผ่าตัดได้นะเนี่ย อันเนี้ยเกี่ยวกับการทำบุญกรวดน้ำ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณควรจะไปทำบุญ ไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็กรวดน้ำมากๆ เพื่อที่ว่าคุณน่ะจะได้หายป่วยจากโรคที่เป็นอยู่ สำหรับท่านที่ตั้งครรภ์นะคะ สำหรับท่านที่ตั้งครรภ์อยู่เนี่ย ก็มีเกณฑ์จะได้ลูกชาย มีเกณฑ์จะถูกหวย มีเกณฑ์จะได้ลูกชาย มีเกณฑ์ผ่าตัด มีเกณฑ์ไปหาหมอ คุณควรไปทำบุญน่ะ แล้วสุขภาพของคุณน่ะ มันก็จะดีขึ้นได้ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณน่ะ จะเมาเหล้า เมาเหล้า เมาแล้วชอบโวยวายอ่ะ จะกินเหล้าจัด เมาเหล้า แล้วก็ จะมีปัญหากับคนรอบข้าง เพราะว่าไม่ถูกชะตาผูกใจเจ็บอาฆาตพยาบาท จะมีปัญหาเกี่ยวกับหลงหลงลืมลืมโรคทางสมอง โรคอัลไซเมอร์ โรคหลงหลงลืมลืม ก็มีดวงนะที่ว่าจะได้เจอ จะได้เจอเนื้อคู่จากอดีตชาติ มีเกณฑ์ที่จะหาเงินก้อนโตได้ มีดวงอยู่ค่ะว่าอาจจะได้เจอเนื้อคู่จากอดีตชาติเนี่ยมีสิทธิ์ เหมือนคุณพยายามจะไปคืนดีกับแฟนเก่าที่ว่าเขาแต่งงานมี สามีแล้วต้องการที่จะคืนดีกับคนรักเก่าอ่ะ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณอาจจะพยายามไปคืนดีกับแฟนเก่าที่ว่าเขาแต่งงานมีครอบครัวไปแล้วอ่ะซึ่งมันก็จะทำให้คุณเนี่ยจิตใจร้อนรุ่มอ่ะ คุณกำลังมีความรักผิดๆเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เป็นความรักที่ผิดทำนองคองธรรมอ่ะ คุณอาจจะไปลุ่มหลงกับคนที่ว่าเขามีสามีอยู่แล้วไปไปลุ่มหลงกับผู้หญิงที่มีผัวแล้วซึ่งตัวคุณเองอ่ะก็รู้ดีว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมในเดือนในเดือนสิงหาคมเนี่ยท่านจะมีปัญหาทางด้านความรักเนื่องจากความเจ้าชู้ของตัวเองเป็นความรักที่ผิดศีลธรรมรักที่แข่งแย่งแข่งขันเป็นความรักที่ยื้อแย่งของคนอื่นมาคุณกำลังมีความรักที่ผิดผิด เป็นการยื้อแย่งของรักจากคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าคุณเข้าทางธรรมะเนี่ยสิ่งสิ่งต่างๆเนี่ยมันจะทุเลาเบาบางลงนะคะ งานทางด้านงานบริการงานค้างานขายงานที่เกี่ยวกับน้ำไฟ งานที่เกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายขายมือถือขายอุปกรณ์ไฟฟ้าขายโลหะเป็นช่างเสริมสวยงานบันเทิงงานแสดงเนี่ยถือว่าหาเงินดีมาก การเงินไม่ได้แย่ค่ะสามารถหาเงินใช้เงินเก่งมีเงินนะจะเป็นช่วงที่คุณน่ะสามารถใช้จ่ายเงินคล่องหาเงินง่ายใช้เงินคล่อง มีเงินเหลือ ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยจะมีความเจริญก้าวหน้ามีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ในเรื่องการงานอันเนี้ยคุณควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะ คุณน่ะควรทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรไม่งั้นอาจจะมีเกณฑ์ผ่าตัดเป็นไมเกรนเป็นโรคเครียดโรคหัวใจอาจจะต้องผ่าหัวใจผ่าสมองคุณควรจะทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร คุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการพนันหรือหนี้สินได้ก็คืออาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องการพนันปัญหาที่หนักที่สุดสำหรับคุณในเดือนสิงหานั่นก็คือปัญหาการยื้อแย่งคนรักกับคนอื่น คนที่คุณแอบชอบเนี่ยอาจจะมีเมียแล้วผู้ชายที่คุณแอบชอบเนี่ยเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว คู่ของคุณนะคะเขาไม่ได้มีคุณเพียงคนเดียวทีนี้นะคะก็เท่าที่ดูจากในไพ่เนี่ยท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับปัญหาเรื่องความรัก ความรักไม่สมหวังการยื้อแย่งของรักจากคนอื่น ศึกชิงรักหักสวาทรักพี่เสียดายน้อง รักน้องเสียดายพี่ อยากได้ทั้งพี่ทั้งน้อง มีปัญหาเรื่องความเจ้าชู้ อยากจะได้ทั้งพี่ทั้งน้อง พญาเทครัว จับปลาสองมือ รักพี่เสียดายน้อง ชอบเล่นรัก ชอบเล่นเพื่อน จับปลาหลายมือ ความเจ้าชู้ทำให้ร้อนรุ่มในจิตใจ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้รักคุณน่ะ บางทีมันอาจจะเป็นที่ว่าคุณน่ะ มีความเจ้าชู้และล่อรักมากจนเกินไป ให้ระวังความเสียใจที่เกิดจากความเจ้าชู้ของตัวเอง คนที่เจ้าชู้จัด คนที่เจ้าชู้จัดเนี่ยท้ายสุดมักจะไม่มีใครเอาหรือไม่เหลือใครเลย คนที่เจ้าชู้จัดคบผู้หญิงทีละหลายๆคนมีเมียเยอะนู่นนี่นั่นเนี่ย ในท้ายที่สุดก็มักจะไม่เหลือใครเลย หรือให้พูดง่ายๆก็คือผู้หญิงทุกคนก็จะทิ้งไปหมด ในเดือน ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณจะได้ไปวัดทำบุญ หรืออาจจะมีคนเอาพวกของเก่ามาให้ จะได้เป็นพวกวัตถุโบราณของเก่าพระเก่า จะได้พวกเครื่องรางของขลังมาบูชา มีโอกาสได้พวกเครื่องรางของขลังดีๆมาบูชานะ อาจจะมีคนเอาพระเก่าๆมาให้ ให้ระวังการประสบอุบัติเหตุ โรคเก่าเรื้อรังกำเริบ จะได้พบวัตถุโบราณอย่างไม่คาดคิด จะได้ไปทำบุญวัดไทยวัดจีน อาจจะมีคนเอาเครื่องรางของขลังมาให้ หรือเครื่อง เครื่องโบราณโบราณอ่ะ อาจจะเป็นแจกันโบราณ เครื่องดนตรีโบราณ ได้พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นช่วงที่คุณจะได้พบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนเก่า ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีเพศเดียวกันกับคุณมาชอบ ถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะอาจจะมีกระเทยมาตามจีบ มีเกย์มารัก ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีทอมเลสเบี้ยนมาตามจีบได้ค่ะมาดูสรุปนะคะ สรุปถือว่าดวงไม่ดีเท่าไหร่ค่ะ ได้ไพ่ Thunderbolt ค่ะ แปลว่าสายฟ้าฟาด ได้ไพ่ Adventure ได้ไพ่ความรู้สึกผิด รู้สึกผิด New Vision ไพ่ชุดนี้อายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ ได้ไพ่ Harmony ได้ไพ่ Rebirth ได้ไพ่ Harmony ในเดือนสิงหาคมเนี่ย สิ่งที่คุณปรารถนาคือคุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณรู้สึกผิดกับอดีตที่คุณทำไว้ คุณอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากจะมี New Vision น่ะ คุณอยากจะมี การเปลี่ยนแปลงทัศนคติใหม่ๆเข้ามา จะมีการผจญภัยใหม่ๆ จะมีความสุขเข้ามา เป็นช่วงที่คุณอะถือว่าดวงตกควรพยายามทำบุญให้มากค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนโชคดีค่ะ